สวัสดีครับ วันนี้จะมาชวนคุยเรื่องการช่วยเหลือใครโดยที่ไม่หวังผล แต่สุดท้ายมันก็มีผลที่ดีกับเรากลับมานะ สมัยก่อนตอนเด็กๆเนี่ยแม่ผมเคยสอนไว้ว่า เวลาเราช่วยเหลือใครเนี่ยเราก็อย่าไปคาดหวังผลอะไรจากเขา การที่เราช่วยเหลือเขาได้โดยที่เราไม่เดือดร้อนเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี ก็ได้บุญกุศล มีอะไรก็ต้องช่วยเหลือกันเท่าที่ช่วยได้ แต่แม่ผมจะสอนเสมอว่าบางครั้งเนี่ยแม้คนที่เราช่วยเหลือเข้าไปในวันนี้เนี่ยเขาอาจจะช่วยเหลืออะไรเรากลับมาไม่ได้ หรือตอบแทนอะไรเรากลับมาไม่ได้ เพราะว่าเขายังเดือดร้อนอยู่ หรือไม่อยู่ในสถานการณ์ หรือสภาวะที่จะช่วยเหลือเราได้ เราถึงต้องช่วยเหลือเขา และเราก็ไม่ได้คาดหวังอะไรเนี่ย แต่วันหนึ่งข้างหน้าเนี่ยแม่ผมบอกว่าจงเชื่อมั่นเลยว่าเมื่อวันหนึ่งข้างหน้า ในวันที่เราอาจต้องการความช่วยเหลือจากใครสักคนหนึ่ง คนที่กลับมาช่วยเหลือเราเนี่ยอาจจะไม่ใช่คนที่เราเคยช่วยเหลือเขาเลย เพราะว่าเขาไม่รู้ไปไหนแล้ว เราก็ช่วยเหลือเขาไปนานแล้วจนจำไม่ได้หรือไม่ได้เจอกันอีก แต่เป็นสิ่งที่น่าประหลาดใจก็คือว่าในยามที่เราเดือดร้อน หรือต้องการความช่วยเหลือ โดยไม่คาดหวัง จะมีใครสักคนเดินเข้ามาช่วยเหลือเราโดยที่เราอาจจะไม่เคยรู้จักเขามาก่อน หรือไม่เคยช่วยเหลือเขามาก่อน แต่เหมือนเขาเข้ามาช่วยเหลือเราในเวลาที่มันสุดทางแล้วจริงๆ ซึ่งสิ่งนี้มันเคยเกิดขึ้นจริงๆ และเป็นไปได้นะ จากประสบการณ์ในครอบครัวของผมที่เจอเรื่องพวกนี้จริงๆขึ้นมาดังนั้นจึงอยากจะบอกเพื่อนๆว่าเราช่วยเหลือใครไปด้วยใจบริสุทธิ์เนี่ยมันก็มีความสุขทางใจ มันก็เป็นบุญกุศลที่เราสะสมไว้ และบุญกุศลยังไงก็ต้องตอบแทนเราในระยะยาว เพียงแต่จะถึงเวลาเมื่อไหร่ หรืออยู่ในสถานการณ์ที่จำเป็นเมื่อไหร่ แล้วบุญกุศลจะส่งผลเมื่อไหร่ กรรมดีจะส่งผลเมื่อไหร่ สิ่งเหล่านั้นก็จะกลับมาหาเรา อยากจะบอกว่าอย่าได้น้อยใจเลย ถ้าเวลาเราช่วยเหลือใครแล้ว เขารู้สึกว่าไม่สำนึกหรือไม่ซาบซึ้งหรือไม่คิดถึงบุญคุณที่เราเคยช่วยเหลือเขา เราอย่าไปคิดอย่างนั้น ถ้าเราคิดอย่างนั้นเนี่ย เราจะไม่มีความสุข แต่ถ้าเราคิดว่าช่วยเหลือแล้วก็แล้วกันไป แล้ววันหนึ่งสิ่งดีๆจะเข้ามาในชีวิตของเรา เชื่อมั่นเถอะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงที่ผมเองก็เคยประสบมา แต่ไม่อาจเล่ารายละเอียดได้ ขอให้ทุกคนจงมีความสุขกับการช่วยเหลือดูแลคนอื่น เท่าที่ทำได้และไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนนะ การที่ไปช่วยเหลือใครแล้วทำให้ตัวเราเดือดร้อนอาจจะเป็นการช่วยเหลือที่ผิดนะ เพราะว่ามันเป็นการเบียดเบียนทั้งตัวเราเอง แล้วก็ไม่สามารถจะช่วยเหลือเขาได้จริงจังในที่สุด เพราะว่าเราเองยังเดือดร้อนเลย แต่ถ้าเราสามารถช่วยเหลือเขาได้โดยที่เราไม่ได้เดือดร้อน และอยู่ในวิสัยหรือความสามารถที่เราทำได้โดยที่เรารู้สึกสบายใจ จงช่วยเหลือไปนะครับ แล้ววันหนึ่งสิ่งดีๆจะเข้ามาในชีวิตแน่นอน ขอให้โชคดีแล้วเจอกันใหม่ใน Podcast หน้านะครับ สวัสดีครับ